สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวฝาท้ายไฟฟ้า Fortuner นะครับโฉมก่อนปัจจุบันนะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งอีกแล้วนะฮะที่ JSPRO นะครับ แน่นอนครับรุ่นนี้นะฮะก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดด้านหน้าคนขับนะฮะสามารถใช้ได้ทั้งปิดและเปิด และเมื่อเราเปิดไฟหรี่หรือเปิดไฟหน้าก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับ แบบนี้เนาะไป นี่ครับ แล้วก็การติดตั้งโช้คนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ เรียบร้อย สวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เบ้าตรงรุ่นนะครับ พร้อมกับระบบเป็นกลอนดูดบนนะครับ แล้วก็สามารถกดฝั่งปิดได้นะครับ ที่สวิตช์ท้ายนะครับ แล้วก็นี่ครับระบบกลอนดูดนะครับ นี่ครับปิดนิ่มมากนะครับ แล้วก็สามารถเปิดได้ที่ฝาท้ายเดิมของรถนะครับ และแน่นอนครับมีระบบกันหนีบนะครับ กันหนีบนะฮะ นี่เทสระบบกันหนีบให้ไปดูนะครับ แล้วก็สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดจากรีโมทนะครับ เดี๋ยวเราสั่งปิดให้ดูนะครับ นี่ครับฝาท้ายฟ้าก็จะปิดลงไปเดี๋ยวให้ดูจังหวะดูดอีกหนึ่งรอบนะครับผม นี่ครับ อ่า แล้วก็สั่งเปิดด้วยได้ด้วยรีโมทครับ แบบนี้นะครับ อ่าหากใครนะครับสนใจผลงานดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดโชว์อีกหนึ่งรอบครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ